สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราสู่ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับพี่เอิร์ธเองจ้า ซึ่งรอบนี้นะคะ เรามาเล่นคนเดียวเนาะซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีน้องๆจอยมาหรือเปล่า แต่ถ้ามีก็จะดีใจมากเลย
มีนะไม่ได้ไปเล่นด้วย
<laughs> แล้วตอนนี้นะคะก็คือวันที่ 59 พี่เข้ามาปั๊บก็วันนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่า โดยพี่เห็นคอมเมนต์ของน้องหลายคนนะ คอมเมนต์มาแบบอยากให้สร้างโรงแรม อยากให้สร้างอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะทำได้ไหม แต่พี่จะพยายามค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ก็เลือกได้แล้วจ้า ก็คือโรงหนังละกัน ก็มีน้องคอมเมนต์นะคะ ว่าอยากให้พี่ทำโรงหนังก็มาทำกันเลยดีกว่าวันนี้แหละ นี่ วันนี้มาสร้างแบบโดดเดี่ยวเดียวดายนะ นี่ชั้นนี้แหละทุกคนประมาณชั้นเนี้ย เราจะสร้างประมาณชั้นเนี้ยทุกคนชั้นเนี้ย สูงสุดเลย เราจะไม่กั้นกำแพงข้างๆตรงนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวไม้จะไม่พอ พี่ก็ไม่ได้สร้างใหญ่มากหรอก เพราะถ้าสร้างใหญ่ใช้เวลานานนะ แล้วก็ มันจะลำบากต่อการเอาชีวิตรอดด้วย โรงหนังเท่าที่พี่คิดก็มีป๊อปคอร์นขายถูกปะแต่ในนี้มันไม่มีทุกคนป๊อปคอร์นนะทุกคนก็เป็น snack อย่างอื่นไปก่อนละกันนะ โอเค ไหนละที่ร่วงลงมาก็ ลงมาเอาไม้ด้านล่างเลย <laughs> เป็นโอกาสดี โรงหนังเราก็จะทำเป็นโรงหนังลอยฟ้านะ แต่ไม่รู้จะทำเป็นโรงหนังแบบเปิดได้ไหมอะทุกคน เขาว่าโรงหนังเปิดคือเปิดประทุนอะเปิดโล่งด้านบนอะ แบบไม่ปิดหลังคาแต่พี่ไม่แน่ใจทำได้หรือเปล่านะ ต้องดูก่อนถ้าไม้ไม่พอต้องทำแบบนั้นแหละ โรงหนังก็ไม่ใหญ่มากละกัน โรงหนังที่พี่ทำก็เป็นขนาดย่อมเยานะทุกคน จะมีป๊อปคอร์นขายอยู่ด้านในเลยแบบ หยิบเอาเหมือนแบบ หยิบเอาได้เลยอะไรเบอร์นั้น แต่จะทำได้ไหมอีกเรื่อง ก็อยากจะทำป๊อปคอร์นขายด้านหน้านะ แต่อาจจะใช้พื้นที่เยอะดี แต่พี่จะลองดูแล้วกันมา อันดับแรกต่อไม้ พี่ว่าขนาดต้องประมาณ 3x3 นะ จะเล็กไปหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย เหมือนจะเล็กไปด้วยนะ อย่างน้อยก็น่าจะเป็น 4x3 งั้นเอา 4x3 แล้วกันเนาะ หรือ 5x3 ดี ไม่รู้ดิ <laughs> เป็นการสร้างที่ลังเลมาก งั้นก็ 4x3 ไปละกัน เพราะ 5 มันน่าจะใช้แผ่นไม้เยอะเกินไปนะคะ มา เริ่มต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวต่อเสร็จค่อยมาว่ากันนะทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็ทำการปูพื้นเรียบร้อยตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเป็นสปีดนะคะเพราะใช้เวลานานมากเช้ายันค่ำโอเคปูพื้นเสร็จแล้วพี่คิดว่าโรงหนังเนี่ยคอนเซ็ปต์ของเราเป็นโรงหนังถูกปะแสดงว่าเราก็ต้องปิดหลังคาด้วยนะคะเราต้องใช้ไม้จำนวนมากเลยเพราะฉะนั้นขออนุญาตใช้เวลาไปขนมาสร้างนะคะนี่นะก็ได้เลยก็ได้ขนไม้มาเยอะแล้วนะก็น่าจะพอแล้วมั้งกลับมาสร้างเลยดีกว่าก่อนอื่นสร้างกำแพงแนวนี้ดีกว่าเราจะสร้างกำแพงอย่างนี้สร้างกำแพงประมาณนี้แล้วก็ล้อมทุกด้านเลยนะทุกคนยกเว้นรูนี้นะคะเป็นประตูทางเข้าเดี๋ยวเราจะมาจัดการเรื่องประตูทีหลังแต่ตอนนี้ล้อมก่อนละกันมานี่ต้องการอีกต้องไปเอามาต่อดีกว่าจะว่าไปเดี๋ยวตอนกลางคืนก่อนอะลงไปเอาอาหารก่อนดีกว่าอาหารที่เรามีอยู่ก็มีแค่นี้แหละโอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วเย่มาแล้ว ดีจ้า พี่คิดว่างั้นพี่ดึงแผ่นไม้ตรงด้านล่างบ้านเลยละกัน มันช่วยไม่ได้อันเนาะ งั้นก็เอาแผ่นไม้หน้าบ้านมาปิดเป็นหลังคาเลย ต่อเลยละกัน ถ่ายค่ะ ถ่ายค่ะ ถ่ายค่ะน้อง ถ่ายค่ะ ไปหาแผ่นไม้กัน นะ จะได้สร้างโรงหนังนะคะ ไป สู้พวกเราสู้ ทีมสร้างโรงหนัง สู้ โอ้ยลูกจ๋า พี่ไม่รู้ว่าหนูดึงไม้มาจากตรงไหน แต่หนูดึงไม้ตรงนี้มีแต่ยา ชิบหาย อันนี้ชิปของจริงลูก ชิปของจริงเลย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ได้โกรธพี่ตกใจมากกว่าล้วน หนูพอดึงเหรอ มือหนูน่าจะลั่นแล้วนะ งั้นพี่หนีขึ้นมาด้านบนแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก นี่ดึงได้เลย ดึงเลย ไม่เป็นไรค่ะ พี่ตกใจมากกว่า หนูดึงซะพี่ใจหายใจคว่ำเกือบหัวใจเกือบหลุดแล้วลูก หนูดึงได้เลยตอนเนี้ย พี่เศร้าว่ะ กลัว ไม่เป็นไรนะ เช้าค่อยสร้างได้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวพี่ปกป้องหนูเอง อยู่ในนี้จนกว่าจะเช้าดีกว่าเนาะ ถ้าหนูหิวเดี๋ยวพี่ไปหาอาหารด้วย เช้าหนูไปหาอาหารดีกว่านะ เช้าหนูไปหาอาหารนั้นได้ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะสร้างเอง ขอบคุณนะคะ แต่พี่ก็ยังเรียกชื่อหนูไม่ได้อยู่ดีอะลูก พี่จำชื่อหนูไม่ได้ ช่วยพี่ด้วย พี่ไม่อยากตายจริงๆเลยขอเหอะ ขอเหอะ ขอแค่ครั้งนี้อย่าตายได้ไหม ไม่อยากตายไอ้เอ้ย
Excuse me. The store is now
ตอนนี้คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ทำไมพี่ตกมาอยู่ข้างๆเรา มันเกิดบ้านอะไรขึ้นกับบ้านเรา ใครดึงอะไรไป มันทำให้พี่หลบหนีจากมันยากมากเลยนะ
The store is now closed.
Please exit the building.
เฮ้ย โอ้ย
The store is now closed. Please exit the building.
หนูจะรอดูคลิปนะ ได้เลยค่ะ รอดูได้เลยนะ โอ้ย ติดไฟก่อน อย่างน้อยก็ขอให้เช้าได้ไหมอะ เราจะได้ทำงานสะดวกสะดวกสักที เวลานี้เป็นเวลาที่ SCP มันกวนเกิน
Excuse me, the store is
จนเราทำอะไรไม่ได้เลย มันมองไม่เห็นนะเด้ไม่อย่าตาย เราขออย่างเดียวอย่าตาย ถ้าจะตายขอคิดเองไว้พอยก่อน อย่าตายเด้ แล้วก็ตายจริงๆด้วยอ่ะ แย่จัด ก็เพราะภารกิจของเราสมบูรณ์แล้ว ที่ซื้ออาหารหรือเปล่า ใช่ไหมะ ที่ซื้ออาหารใช่ไหมะ แบบ หน้า โรงหนังอะ งั้นต้องมี น้ำอัดลมด้วยอะดิ ถ้ามีแต่ของกรุบกรอบไม่มีน้ำอัดลมก็ไม่ใช่หน้าโรงหนังนะ พี่เชื่อว่าทุกคนคงรู้เรื่องนี้ดี เพราะเป็นความละเอียดอ่อนในการดูหนังยังไงล่ะ ตั้งที่ดูหนังเลยนะ ห่างจากจอนิดนึง ให้มีทางเดินตรงนั้น ประมาณนี้ แบบนั่งดูอย่างเงี้ย ได้ไหม ได้ประมาณนี้ เฮ้ย มันมืด มองไม่เห็นลูก ลูกขาเจเจมองไม่เห็นค่ะ ติดไฟหน่อยได้ไหมคะ เจเจขอร้อง มันมืดเกินไปจนมองไม่เห็น โอเคค่ะ หลังจากตายไป2รอบ3รอบ นี่คือสิ่งที่เราต้องอัปเดตให้ทุกคนดู นี่ ที่ขายเขาเรียกที่ขายขนมตรงทางเข้าโรงหนังนะคะทุกคน แล้วนี่ก็คือโรงหนังเมจ้าค่ะ เมจ้า เมจ้า อันนี้คือห้องน้ำ นี่คือห้องน้ำที่ยังสร้างไม่เสร็จ แล้วก็เป็นโรงหนังที่ยังสร้างไม่เสร็จเหมือนกันนะ โอ้ แต่ตอนนี้มืดมาก มองอะไรไม่เห็นเลย หาไฟเพิ่มอีกรอบหนึ่ง ข้าได้รับมอบหมายให้เอาไฟสีเหลืองไปให้น้องนักสร้างเพื่อจะสร้างให้ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ Earth Delivery กำลังไปส่งค่ะ ภารกิจของเราต้องทำให้สำเร็จ เป้าหมายจึงจะบรรลุ เพราะฉะนั้น มาถึงแล้ว เย้ อะไรอ่ะ มาถึงแล้วไง มาถึงแล้ว เอาไฟมาส่งให้ได้แล้ว mission complete ยัง ขอไปดูหน่อย
ยัง
ขอไปดูหน่อย
เฮ้ยทำไมมันสวยขนาดเนี้ย
เงียบไปเลย รอแป๊บนึงพี่จะรอดูน้องเขาสร้างห้องน้ำ อุ้ยห้องน้ำสุดยอด
นี่ไหนขอดูด้วยมันสวยไหม
สุดยอด
สวยไหมขอดูด้วย
เดี๋ยวจะพาทัวร์ตั้งแต่ทางเข้าแล้วกัน มา เริ่มทัวร์เลย นี่คือหน้าโรงหนังของเราที่มืดมนมาก
ไหนห้องน้ำขอดูหน่อย
ภารกิจยังไม่สำเร็จ mission ยังไม่ complete ค่ะทุกคนรายงาน ตอนนี้ภารกิจของเราคือต้นไม้
เดี๋ยว ขอดู
รับทราบ จะไปเอาให้เดี๋ยวนี้ละค่ะ เขาดาวที่เราจะได้ดูตามที่เราต้องการ6 5ทุกคนเขาดาวพร้อมกันนะ4 3
4 3 2
2 1
1
Happy New Year
เย้
เย้ทุกคน เสร็จแล้ว ทุกคนคะตอนนี้ก็คือคืนเขาดาวนะเราก็เขาดาวไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยนะคะ เย้นัดอย่าเพิ่งเข้ามาออกมาพี่จะแนะนำตั้งแต่แรก ตรงนี้นะก็คือหน้า ด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าของโรงหนังนะ เข้ามาตรงนี้นะ เข้ามาตรงเนี้ยคือที่ซื้อของในโรงหนังก็คือซื้อขนมไปกินในโรงหนังนั่นเอง
เอ้ย
ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำ
พี่เอิร์ธนะเป็นนั่งเป็นพนักงานดีไหม
ได้นะ อันนี้คือห้องน้ำเป็นฝั่งโซนล้างมือ แล้วฝั่งนี้ก็โซน
เอ้ยออกไปนี่ห้องน้ำชายควรจะฉี่
โถส้วม ไม่ มันไม่ได้จำกัดเพศไอ้บ้า เป็นห้องน้ำรวม
เออจะ
อุ้ยแล้วก็มีอาหารเพียบ และตรงนี้คือโซนโรงหนังพร้อมกับที่แช่น้ำเย็น
อ้าว
เห็นไหมนี่คือโรงหนังจอใหญ่ๆเลย จอครับ
ทุกคนพี่นัทติดอยู่ในห้องน้ำเอาเฮ้ยโรงหนัง
โรงหนังครับจอเป้าใหญ่เนาะ
พี่เอิร์ธเดี๋ยวนะเป็นคนขายของให้เอง
นัดคิดยังไงกับโรงหนังโรงนี้ คิดว่าดีปะ
ก็สวยดีนะ
เนี่ยคือโรงหนัง
มานะเป็นคนไอ้นี่เดี๋ยวนะทิ้งอาหาร
เนี่ยอาหารก็เยอะดีออกเห็นไหม เลิศเลยลูก เลิศเลย
ทิ้งอาหารให้แล้ว
ร่วมมือ3 ชั่วโมง ความร่วมมือ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแรกคือพี่แล้วที่เหลือน้องๆตามมา ว้าในที่สุดก็สิ้นสุดแล้วค่ะ แล้วก็ Happy New Year นะคะทุกคนขอให้มีความสุขมากๆจริงๆ แล้วก็ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์ กด subscribe นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พอก่อนเนาะ